เราจะไปเก็บฟักนะครับ ไปเที่ยวไร่ให้เขานาง
เป็นชั่วโมงแล้ว
ใช่เหรอ
เป็นอะไร
เมื่อไหร่ไปเที่ยวไง
ใช่ป่ะมันยาก
เริ่มยาตัว
มัน
ค่ะ อาตัว อายุก็โดนอะไรกันนะ
เนี่ยนะ
นี่นะ ก็เรากี่ว่าป้าขาขี้ นี่นะนี่ละ ที่ไหนละ
ไป
ไป
ไอ้ที่เราเล่นลูกตาเปิดเนาะ ไม่ก็โอ้ยย
อะไรกันอีกอ่ะ
นี่ไปเล่นเล่นเล่นอยู่นะบ้านเราเอง
เรียบร้อย
เอาตัวนะ เอากับพี่เอากับพี่ เอาพี่
ไอ้ไรเด้อ อันนี้มึงแล้วแต่ว่าคน เดี๋ยวเราไงแท้
บันได
เดี๋ยวมึงโดน
ต้องมาหน้าฝนเนาะ
อืม
นะครับ
bắt đầu xé ra hả cái tư ra ra mới rồi nó.
อืมต้องไปเหรอ
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปไร่นะครับ ไป เก็บฟัก ก็เดินลัดมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับ ระยะทางไกลมากเลย จากที่เราจอดรถนะครับ เพราะว่ารถเราเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่า มี ต้นไม้กิ่งไม้ขวางเส้นทางนะครับ เราก็ใช้การเดิน ตอนนี้ก็ใช้เวลา ในการเดิน ค่อนข้างนานนะครับ เมื่อกี้เราก็หลงทางนะครับ ไป ผิดเส้นทางนะครับ เดินไปไกลมาก ก็ต้องกลับย้อนลงมานะครับ เพื่อที่จะมา อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปไร่ที่เราจะไปเอาฟักนะครับผม ก็ดู บรรยากาศ ไปพลางๆก่อนนะครับ ทุกคน ตอนนี้สเกลหน้าก็ล่วงหน้าไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ เราอีกชุดหนึ่งชุดที่มาที่หลังก็หลงทางไปนะครับ ไปผิดเส้นทาง ก็นี้กลับเข้าเส้นทางแล้ว คิดว่าน่าจะถูกนะครับ ตอนนี้เราก็ มาโผล่กับเส้นทางนะครับ มีน้องๆชุดแรกนะครับ ที่มาก่อน มา ออกมาตามเรานะครับ เพราะว่าเราไปผิดเส้นทางกันนะครับ นี่นะ
หลงไปสองชั่วโมง
ย้อนกลับ ลงไปนานมาก
เดินขึ้นเขานู่นนะเขาเขาตรงนู้นน่ะ
โอ้ดูครับเส้นทางครับ
เดินข้ามเขาไปนู่น
เดินขึ้นไปข้างบนดูนะครับโอ้ต้องเยืนย้อนกลับลงมานะครับ
บอกใกล้ๆครับใกล้ๆ
กลับมาเส้นทางนี้ โอ้นี่นะผู้นำ
ชาวบ้านบอกว่าใกล้ๆเองครับพี่
อันนี้ผู้นำนะครับ พานำหลงทางนะครับ
รถเข้าได้เดี๋ยว
รถเข้าได้ครับเขาบอกรถ
ไปดูทางรถก่อนทางรถ
เส้นทางสุดยอด
รถเข้าได้เหรอ
ทางเข้าไล่แล้วนะฮะ ย้อนกลับมาไกลนิดนึง
พี่เรามาสร้างบ้านที่นี่ได้ก็ได้นะพี่
เดี๋ยว หาทุนมาซื้อที่สักร้อยไร่นะฮะ มาปลูกกระต๊อบอยู่สักหนึ่งหลัง
นี่ที่มีน้ำเนี่ย
มีห้วยน้ำเลยนะครับ
ทำโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำสบายเลยอ่ะ
โอ้ บรรยากาศดีมาก มีสะพานข้าม ลำห้วยด้วย สุดยอดเลย ต้องเดินดีๆนะครับ ถ้าเดินไม่ดีนี่พลาดหล่นได้นะฮะ
แต่ที่ที่เธอก็มาเลยนอนอ่ะ แต่ก็
โอ้ มาถึงแล้วครับ พื้นที่เป้าหมาย ที่เราจะมาเก็บฟักเรา ไปดูกันต่อครับว่าจะไปถึงไหนครับ โอ้
แต่ที่เธอจะแต่ เราไปเคลียร์พัดด้วย บ้าต่อหรอ
ดูกันยาวๆกันไปเลยครับ
วันนี้ไก่สวยอ่ะ
คลิปนี้โอ้โห อันนี้ไก่สายพันธุ์อะไรครับ
ไก่ใช่ไหม
สายพันธุ์อะไร
ไม่รู้อะของป่าเนี่ยแหละมั้งใช่ปะเขียวๆอะ ไก่เขียวๆอะ
อันนี้เอาไว้ใส่ต้มไก่ฮะ เก้งก็มีนะครับ เลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้านเลยครับ
กินเลย
กระดิกหางดิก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 เลย เก้งเองนะครับ ว่าไงเก้งน้อย ติ๊ดติ๊ดติ๊ด นี่ก็เป็นบ้านกระต๊อบ ภายในสวนของชาวบ้านนะครับผม ไปกันต่อนะครับ
ดีนะเนี่ยเราจะสุภาพบุรุษ
ยังไม่เจอนะครับ
สุภาพสตรีมานี่ผมว่านะ ร้องไห้
ลุยสุดๆลุยกันต่อไปนะครับ ไม่รู้จะไปโผล่ที่ไหนนะครับ โอ้โหตอนนี้มาถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วครับ เดินไปซะ อ้อมเลย
ดู เดินไปหนึ่งหมื่นสองพันเก้า
ใช้เวลากี่นาทีครับ นี่นะฮะมาถึง
ใช้ระยะเวลาใช้ใช้ระยะเก้าหนึ่งหมื่นสองพันเก้า
มาถึงที่หมาย โดยปลอดภัยครับผม โอ้
ใช้เวลาเท่าไหร่จำไม่ได้ตอนหนึ่งหมื่นสองพันเก้า
หนึ่งหมื่นสองพันเก้า โอ้ นะมีน้องหมามารอรับนะครับ สองตัวเลย โอ้ยมีหมูด้วย มีหมูด้วยนะครับทุกคน โอ้
ที่สวยนะหลังติดหน้าผาเลย
โหบรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวพาชมบ้านนะครับนี่ ด้านหลัง มีภูเขานะครับ แล้วก็ติดหน้าผา เออเป็นบ้านยกสูงนะครับโหพื้นที่ มีพื้นที่อะไรนะเขาเรียกบ้านตากอากาศส่วนตัว
ใช่ครับสร้างบ้านบนผานี่สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลย นี่นะฮะมี มีพืชสวนนะครับทำ อันนี้ คอกเลี้ยงหมูนะครับ ทำการเกษตรครบวงจร อ่า แต่ เดินไกลไปหน่อยครับสมาชิกตอนนี้ หมดเรี่ยวหมดแรงกันเลยครับทีเดียว
เศร้าเลยครับ ใกล้ๆครับเขาบอกใกล้
ใกล้ ใกล้สำหรับ เจ้าของพื้นที่นะครับ สำหรับนอกพื้นที่นี่
ๆไม่ไม่
พัดหลงไปหลายชั่วโมงครับผม ตอนนี้กลับสู่เส้นทางแล้ว โอเค